ครับผมตอนนี้ก็มี Civic สาม door อีกหนึ่งคันมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง อี พี ต่อๆของสาม door นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน จากที่ช่องผมเมื่อก่อนถ่าย เอฟ ดี มาเยอะนะครับ ตอนนี้ก็จะมี Civic สาม door มาสลับกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราจะถ่ายวันนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ วันนี้สาม door concept นะครับ ครับนี่ก็เป็น Civic สาม door อีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะพามาให้เพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของรถกันเลยนะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อบอสครับผมครับ
ครับผมบอสเป็นเจ้าของ Civic สาม door คันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับผมเป็นหนึ่งในกลุ่ม Welove3door ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้วันนี้ให้น้องบอสใช่ไหมครับ
ครับ
พาแนะนำรถคันนี้ว่าทำเป็นคอนเซปต์อะไรบ้างนะครับ
ครับ
โอเคเริ่มเลยครับ
ก็มีล้อ
คันนี้ทำจะทำเป็นทรงอะไรตอนเนี้ยที่ที่ดูไว้
เลี้ยว ก็ยังยังงงๆอยู่เหมือนกัน
ยังงงกับสไตล์รถใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ เพราะรถมันเพิ่งเสร็จเลย เพิ่งเสร็จไม่กี่อาทิตย์นี้เองเลยครับ
อ๋อ คันนี้ซื้อมานานยัง
สองปีแล้วครับ
สองปีแต่เราเราก็เริ่มทำเก็บมาทีละหน่อยใช่ไหม
ใช่ ผมซื้อมาเดิมๆเลยรถเดิมเลย
อืม ตอนนั้นได้ได้ราคามาดีไหม
ผมตอนนั้นได้มาหกหมื่น
อืมแล้วเราก็มาค่อยๆเก็บเอาใช่ไหมครับ
ใช่ค่อยๆทำเก็บ
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มดูรถเลยครับ
ครับผม
อ่ากันชนหน้านี่ยังเป็นของเดิมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกฝาหน้าอะไรพวกเนี้ย
ก็เดิมหมดเลยครับ
ครับผม โอเค เดี๋ยวเป็นของเรื่องของล้อครับ
ครับ ก็เป็น Mugen อาร์ อาร์
อาร์ เอ็น อาร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ตัวนี้มันเป็นสเปคอะไรนะ ขอบ
หกจุดห้า
หกจุดห้า
ใช่ครับ
แล้วก็ยางครับ
ยาง เอ่อหนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้าครับ
อืม คันนี้มีอันนี้ด้วยไหม มีโช้ค มีอะไรด้วยไหม
มีครับ มีโช้คคัตโกะแล้วก็ช่วงล่างยูเทนทุกจุดเลย
อ๋อ Civic สาม door นี่ส่วนมากจะใส่เป็นยูริเทนหมดเลยนะ
ใช่
เพราะว่าอย่างรุ่นของผมที่ใช้อยู่เป็น เอฟ ดี ก็ยังไม่ได้อัพเป็นยูริเทนกัน ยังเป็นของเดิมกันอยู่ โอเค คันนี้เป็นโช้คคัตโกะ
ใช่ครับ โช้คคัตโกะ
ก็ต่อไปครับ กระจก
กระจกคราฟครับ
ครับ
ใช่
นี่กระจกมองข้างครับนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์
ใช่
No Good No Racing นี่กัน Kanjo
ใช่ครับ
<laughs> Kanjo อะไร Kanjo นี่ดูสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แก๊ปหลัง
สปูนครับ
แก๊ปหลังเป็นทรง Spoon นะครับ
ใช่ครับ
นี่ อันนี้ทรงทรงอย่างเงี้ยเราหายากไหมปัจจุบันเนี่ย
ง่ายๆครับ มีเดี๋ยวนี้มี
มีขายตามกลุ่ม
ใช่ครับ มีขายกลุ่มเลย
อ๋อ คันนี้ก็จะมีปัดปัดหลังนี่ยังเป็นของเดิมของสามดอเลยใช่ไหมครับ
เดิมหมดทุกอย่างเลย ใช่ครับ
ที่จริงบางคันเขาก็เน้นเก็บเดิมเหมือนกันนะครับ
ใช่
แต่ว่ามันก็อยู่ที่เจ้าของอีก
<laughs> ใช่ครับ
โอเคคันนี้ เดี๋ยวไปดูภายในก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาดูข้างหลังข้างหลังเห็นแวบๆมีค้ำด้วย นี่ ภายในคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็เดิมหมดเลยครับ ภายใน ก็มีเบาะ
โอ้ เบาะบายนะบายเจแปนนี่
ใช่ครับ
อันนี้เบาะอันนี้เราต้องมาแปลงอะไรเพิ่มไหม
ใช่ครับ
ต้องแปลงขาเพิ่มเนาะ
ใช่ครับ แปลงขาเพิ่ม
อืมแล้วก็มีพวงมาลัย
พวงมาลัยวัดวัดรอบ
พวงมาลัยนี่สามารถถอดได้ใช่ไหมครับ
เออพวงมาลัยยกได้ครับตัวนี้
อืม อันนี้เราเรา มันเป็นของอะไรอะพวกนี้
นาดี้ครับ
นาดี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ พวงมาลัยสวยๆนะครับ ก่อนหน้านี้ที่รีวิวกันไปหลายๆ อี พี ก็ จะมีเปลี่ยนพวงมาลัยเกือบหมดเลยนะครับสามดอ แล้วก็มีวัดรอบ
ใช่
วัดรอบนี่เราหาได้จากที่ไหนครับตัวนี้
ผมได้มาในเน็ตอะครับ
อืมตามเอาในในเน็ตในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ในเน็ตเลย ใช่ครับ
แล้วก็มีพวกอ่า Defi
ใช่ครับ
Defi แล้วก็มีอันนี้
เป็นความเร็วเป็นแบบดิจิตอลนะครับ
อ๋อมันเป็นเหมือนพวก แซด ดีอะไรนะใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ที่มันจะอ่านค่าหม้อน้ำอะไรดิจิตอล
ใช่
นี่ข้างในก็จะมี roll bar นะครับ
โลบาใช่ครับ
roll bar นี่เขา ทำสำเร็จหรือว่าเราไปสั่งทำอ๋อ
ผมซื้อต่อพี่คนหนึ่งมา
มันก็เป็นชุด
น่าจะสำเร็จแหละครับ
ชุดเซ็ตของมันเลยใช่ไหมมาถึงแล้วก็มาประกอบเข้า
ใช่ ใช่
อืม เดี๋ยวขอดูอ่าตัวค้ำ ค้ำเคป่ะเขาเรียกค้ำเคป่ะข้างหลังอ่ะเห็นแวบๆเออ โอ้กิจเลสซิ่งอีกแล้ว ค้ำนี่ต้องต้องกิจนะครับกิจเลสซิ่ง ค้ำเค อันนี้ได้ได้มาราคาเท่าไหร่
พูดจำไม่ได้แล้วสามปีแล้ว <laughs> สองปีกว่าแล้วมั้ง
สามปีแล้วเหรอ ดูแต่สภาพสวยเลยนะ นี่เป็นค้ำเคของกิจนะครับสวยๆเลยคันนี้ คันนี้ที่จริงก็แนวออกแนว Kanjo เหมือนกันนะครับ
ใช่ไม่
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเรายัง wrap ไม่เต็ม wrap สติกเกอร์
ใช่
ในส่วนของเครื่องยนต์นะ
ได้
เดี๋ยวดูท่อท่อเอาท่อก่อนก็ได้ท่อท่อเป็นของอะไรนะ
ท่อผมสร้างเองครับ
อันนี้ทำเองเลยอ่ะ
ใช่ครับ สร้างเอง
อันนี้เราเดินถึงไหนอะตัวท่อ
เดินตั้งแต่เฮดเลยครับ สองนิ้วครึ่ง
อืม
ออกหลังสามนิ้ว
ลงตัวไหม
ลงตัว
คือคือจบใช่ไหม
ใช่ครับจบเลยครับ
ขนาดท่อเท่านี้ คือบางคันก็เหมือนว่าเขายังหาขนาดของท่อยังไม่ลงตัวแล้วมันจูนเก็บไม่ได้
ใช่ ของผมมันสองนิ้วครึ่ง ออกหลังนี่สามนิ้ว
อืม โอเคไปเราดูเครื่องยนต์กันต่อ โอ้ ในส่วนของเครื่องยนต์นี้เราทำอะไรบ้าง เครื่องนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่อง บี สิบหก เอ ครับ
บี สิบหก เอ นะครับ
ใช่
คันนี้ทำอะไรบ้าง
เดิมๆเลยครับ
อืม
ไส้เดิมอะไรทุกเดิมหมด
เดิม
มีแคมกับรีเทนเนอร์
อ๋อ มีทำแคมกับรีเทนเนอร์มาใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เกียร์
อันนี้เราเราทำร้านไหน
ทำเองครับ พ่อทำให้
โอ้ยนี่ที่บ้านเป็นอู่เลยว่ายังไง
เปล่าครับก็พ่อเป็นรถอยู่แล้ว ก็เขาก็ทำให้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีจูน จูนพี่ก้องเซอร์วิส
ที่กล้องเซอร์วิสนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็รถก็มีเกียร์มีอะไรพวกนี้ครับ
อืม คันนี้ก็สเต็ปรถซิ่งนะ ใช่ไหม
ครับ
นี่เราลองเราลองเอาไปขึ้น dyno ดูบ้างยัง
ยังเลยครับเพิ่งจูนแต่บนถนน
อ๋อ เราก็จูนเก็บไปใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวรอให้สมบูรณ์กว่านี้ก่อน
คอนเซปต์คันนี้มีจะทำอะไรต่อไหม
ยัง ยังดูอยู่เหมือนกันพี่
ใจลึกๆที่เราหวังไว้อะถ้าที่อยากได้อะ
อยากทำไส้
ทำไส้แต่ก็ยังเป็นเป็นเครื่องเดิมใช่ไหมเครื่องเครื่องตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่แต่ทีนี้ ใช่เครื่องเดิม ใช่
อืม โอเคนะครับสำหรับรถคันนี้มีค้ำค้ำนี่เราก็หาได้
ใช่
ทั่วไปใช่ไหมครับ
ทั่วไปครับ
อืม เมื่อกี้เห็นขับเข้ามาคันนี้ลั่นเลยนะครับอ๋อหม้อน้ำเปลี่ยนเป็นเป็นอ่ามิเนียมไปแล้ว
มันน้ำยาว
นี่ สวยๆนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ พูดถึงสามดอก็มีให้ดูหลายแบบนะครับนี่ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องมากครับขอบคุณมากครับครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับ Civic สาม door คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ครับก็สำหรับคลิปต่อไปผมก็จะพยายามหารถสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะครับเพราะว่าแดดร้อนมากเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ